แผนที่ใบไม้ ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ชื่อว่าหมู่บ้านใบหวาน ซึ่งตั้งอยู่กลางป่าร่มรื่นแห่งหนึ่ง มีเด็กสาวคนหนึ่งชื่อว่าต้นข้าว เธอเป็นเด็กที่ชอบเก็บใบไม้แปลกๆ และมักจะเดินเล่นไปในป่าใกล้บ้านของเธอเสมอ วันหนึ่ง ขณะที่เธอเดินอยู่นั้น ต้นข้าวก็ได้พบใบไม้สีเขียวเข้มแปลกตา มีเส้นสายเหมือนแผนที่อยู่บนใบไม้ เธอหยิบมันขึ้นมา แล้วได้ยินเสียงกระซิบเบาๆจากสายลม ผู้ที่พบใบไม้แห่งการเริ่มต้น คือผู้ถูกเลือกให้ตามหาหัวใจแห่งป่า เสียงนั้นพัดพามาตามลม ต้นข้าวตกใจและตื่นเต้นมาก และต้นข้าวก็ตัดสินใจออกเดินทางตามแผนที่ ระหว่างทางต้นข้าวก็ได้พบกับเพื่อนร่วมทางใหม่ๆ เจ้ากระแตพูดได้ ชื่อเฟีย ผู้ที่หลงทางในป่ามานาน นกฮูกน้อยนักอ่าน ชื่อว่าโอเวอร์ ที่รู้เรื่องราวทุกมุมของป่า และเจ้ากบกลัวน้ำ ชื่อตุ๊บป่อง ที่อยากจะเอาชนะความกลัวของตนเอง ทั้งสี่เดินทางไปตามเส้นทางแผนที่บนใบไม้ เมื่อพวกเขาเดินลึกเข้าสู่ป่าหมอกลวงตา หมอกหนาทึบเริ่มเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ และเสียงกระซิบเบาๆก็ดังขึ้นจากทุกทิศทาง เจ้าจะหลงทางแล้ว ที่นี่ไม่มีทางออก อย่าหวังว่าจะพบเส้นทางที่แท้จริงเลย เฟีย เจ้ากระแตที่เคยหลงป่ามานาน ตัวสั่นด้วยความกลัว ฉันไม่อยากหลงอีกแล้ว ฉันกลัว เธอพึมพำ ต้นข้าวกุมมือเฟียไว้แน่น เราอยู่ด้วยกันนะเฟีย ไม่มีใครหลงเมื่อมีเพื่อนอยู่ข้างๆ ทันใดนั้นเส้นทางในหมอกก็เริ่มชัดขึ้น เหมือนหมอกจะสลายไปเมื่อหัวใจของเฟียมั่นคงอีกครั้ง ต่อมาพวกเขาก็พบกับบ่อน้ำพูดได้ ซึ่งจะสะท้อนความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ในใจ โอเวอร์ นกฮูกที่แสนรู้ ทุกครั้งที่มองบ่อ เขากลับเห็นภาพของตนเองนั่งอยู่คนเดียวในห้องสมุดที่เงียบเหงา แม้ข้าจะมีความรู้มาก แต่ข้าก็รู้สึกเหมือนข้าขาดบางสิ่ง มิตรภาพอาจจะเป็นสิ่งนั้น เฟียยิ้มให้ ตอนนี้เจ้าไม่ได้โดดเดี่ยวแล้วนะ เราคือเพื่อนกัน โอเวอร์หัวเราะเบาๆ บ่อน้ำหยุดพูดทันที กลายเป็นกระจกใส แสดงทางลับใต้ดินที่จะนำพวกเขาไปยังสะพานแห่งความสงสัย สะพานนี้ไม่ธรรมดา มันดูเหมือนจะล่องลอยอยู่กลางอากาศ และสั่นทุกครั้งที่มีคนเหยียบ เจ้าจะข้ามได้ก็ต่อเมื่อเจ้ามั่นใจในเพื่อนของตนเอง ตุ๊บป่องกลัวจนตัวสั่น แต่ถ้าเรา ตกลงไปในบ่อน้ำล่ะ ข้ากลัว ต้นข้าวยิ้มให้ แล้วเจ้าจะยอมให้ความกลัวของเจ้าอยู่ที่เดิมตลอดไปงั้นหรอ เฟียกับโอเวอร์จับมือกันเป็นแนว และบอกให้ตุ๊ป่องจับมือไว้ด้วย เราเชื่อใจเจ้านะตุ๊ป่อง พวกเขาพูดพร้อมกัน ตุ๊ป่องหลับตาแน่น เดินข้ามสะพานไปพร้อมกับน้ำตาแห่งความกล้า และแล้วสะพานก็สว่างไสวไม่สั่นอีกเลย เมื่อพวกเขาข้ามได้ สุดท้ายแผนที่ก็นำพวกเขาทั้งหมดไปยังใจกลางของป่าใหญ่ ซึ่งมีต้นไม้โบราณที่ชื่อว่ามหาโพธิ์แห่งกาลเวลา ยืนตระหง่าอยู่กลางลานกว้าง แต่กลับพบว่าป่านั้นกำลังจะตาย ใบไม้ร่วงโรย ดอกไม้เหี่ยวเฉาหมด ต้นไม้พูดได้ก็ได้กล่าวกับพวกเขาว่า หัวใจแห่งป่าถูกขโมยไป โดยเงามืดแห่งความกลัวและความเห็นแก่ตัว มีเพียงผู้ที่กล้าเสียสละและเต็มใจจะปกป้องผู้อื่นเท่านั้นที่จะนำกลับมาได้ ขณะที่ทุกคนกำลังหาทางแก้ไข เงามืดใต้ร่างไม้ขนาดใหญ่ เสียงกระซิบเย็นยะเยือกดังขึ้น เจ้าคิดว่าความกล้าของพวกเจ้านั้นเพียงพอแล้วหรอ เงาดำรูปร่างคล้ายเถาวัลย์บิดเกลียวปรากฏขึ้น มันคือเงามืดแห่งความลังเล ผู้เฝ้าประตูแห่งหัวใจแห่งป่า มันพุ่งเข้าแย่งใบไม้แผนที่จากมือของต้นข้าว และทันใดนั้นโลกทั้งใบก็เหมือนหมุนช้าๆ ต้นข้าวล้มลง มองเห็นเพื่อนทุกคนถูกเงามืดพันธนาการไว้ เจ้ามีทางเลือก เจ้าจะเอาชีวิตรอดด้วยการแลกแผนที่ หรือยอมสละทั้งหมดเพื่อผู้อื่น เสียงในใจของต้นข้าวดังก้อง เธอมองไปที่หน้าของเพื่อนทั้งสาม เฟียที่ร้องไห้เบาๆ โอเวอร์ที่ยังส่งสายตามั่นใจ และตุ๊ป่องที่พยายามลุกขึ้นแม้จะกลัว เธอสูบลมหายใจเข้าเต็มปอด ยกใบไม้ขึ้นและฉีกมันออกเป็นสองส่วน ทันใดนั้นเอง แสงสีเขียวเจิดจ้าก็พุ่งจากกลางใบไม้ มันกลืนกินเงามืดในทันที เถาวัลย์มืดหายไปอย่างไร้ร่องรอย ป่าไม้ไม่ต้องการเพียงผู้กล้า แต่ต้องการหัวใจที่ยอมเสียสละเพื่อผู้อื่น เสียงของต้นไม้มหาโพธิ์แห่งกาลเวลาพูดขึ้นอย่างอ่อนโยน ใบไม้ที่เหลือกลายเป็นละอองแสงลอยขึ้นไป รวมกันเป็นหัวใจแห่งป่า แสงนั้นกลับคืนสู่ต้นไม้ใหญ่ และทำให้ทั้งป่ากลับมามีชีวิตอีกครั้ง สัตว์ทุกตัวเริ่มกลับมาร้องเพลง แสงแดดลอดผ่านใบไม้ ตกกระทบกับผิวน้ำ เสียงสายลมพัดผ่านเหมือนบทเพลงของคำว่าขอบคุณ โซเฟีย โอเวอร์ และตุ๊ป่องสวมกอดต้นข้าวแน่น เจ้าคือผู้รักษาป่า ไม่ใช่เพราะพลังเวทมนต์อะไร แต่เพราะหัวใจของเจ้าต่างหาก จากนั้น พวกเขาทั้งสี่ก็กลับสู่หมู่บ้าน และในคืนนั้น ขณะที่เด็กหญิงต้นข้าวนอนหลับ เธอก็ได้ฝันเห็นแสงสีเขียวอุ่นๆ พร้อมกับเสียงกระซิบเบาๆว่า ความกล้าและมิตรภาพจะนำทางเจ้าผ่านทุกเส้นทางในชีวิต แง่คิดจากนิทานเรื่องนี้ มิตรภาพที่แท้จริงจะช่วยให้เราผ่านอุปสรรคไปได้ การเสียสละเพื่อผู้อื่นเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ ความกล้าคือแสงที่สามารถลบเงามืดในใจได้ จบ